บทความ CNBC เรื่อง วัยรุ่นหันหลังให้การลงทุนแบบดั้งเดิม หันมาเสี่ยงกับคริปโตและหุ้นมีม เพราะ American Dream ดูไกลเกินเอื้อม ประเด็นสำคัญ คนหนุ่มสาวกำลังละทิ้งกลยุทธ์การลงทุนแบบทั่วไป หันไปหาทางเลือกที่เสี่ยงสูงกว่า เช่น คริปโตและหุ้นมีม เทรนด์นี้ถูกเรียกว่า Financial Nihilism สะท้อนมุมมองเศรษฐกิจที่มืดมนของคนรุ่นใหม่ การพุ่งไปเสี่ยงสะท้อนความรู้สึกว่าเป้าหมายทางเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม เช่น การมีบ้านหรือความมั่นคงระยะยาว กลายเป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้ การพนันกีฬา บวกคริปโต เท่ากับเส้นทางเสี่ยง สู่ความมั่นคง เจคอบ แคปลาน วัย 25 ปี ใช้เวลาราว 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในการพนันกีฬาผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซื้อสมาชิก Boogie Beats เพื่อช่วยวิเคราะห์ข้อมูล และคุยแลกเปลี่ยนเคล็ดลับกับคนใน Discord เขามองว่าการเดิมพันคือวิธีหาความมั่นคงทางการเงิน ในยุคที่โอกาสเดิมๆหดหาย ผมคิดว่ามันสามารถคลี่คลายปัญหาที่คนรุ่นผมเผชิญอยู่ได้นะฮะ ถ้าคุณอยู่กับคนที่ใช่ และรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ทำไมต้องเล่นใหญ่ แทนที่จะลงทุนแบบพ่อแม่ ไซมอนโอ อาจารย์จาก Columbia Business School อธิบายว่าการลงทุนเสี่ยงสูงกลายเป็นการตอบสนองที่สมเหตุสมผลของคนรุ่นใหม่ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าการสะสมความมั่งคั่งแบบเดิมยากขึ้นมากเมื่อเทียบกับอดีต บ้านราคาแพงหนี้กู้ยืมสูง งานหายาก ทางเลือกอื่นเหลือแค่ swing for the fences หรือเสี่ยงเต็มที่ รูปแบบการเสี่ยงที่กำลังฮิตการพนันกีฬาหรือ prediction markets จาก NFL ไปจนถึงการเดิมพันว่าจัสตินบีเบอร์จะประกาศทัวร์หรือไม่ คริปโต Gen Z เป็น gen ที่สนใจคริปโตมากที่สุดตามผลสำรวจจาก US Bank หุ้นมีมหลังจาก GameStop และ AMC ตอนนี้ Opendoor และ Coles กลายเป็นดาวรุ่ง Opendoor ราคาพุ่ง 3 เท่าในปีนี้ Coles ขึ้นเท่าต่อใน 3 เดือน กองทุน ETF แบบ Leverage ปี 2024 เปิดตัวสูงสุดในรอบกว่า 15 ปี Auction ปริมาณสัญญาเดือนสิงหาคม ทะลุ 1.2 ล้านสัญญา โตขึ้น 18% YoY ตัวอย่างเช่น Marcellus Donye วัย 22 ปี เริ่มเทรดออปชันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงหนี้ก้อนโต ออปชันทำให้ผมได้รู้สึกถึงการมีอิสรภาพทางการเงิน และการควบคุมชีวิตของตัวเอง ความฝันแบบดั้งเดิม อยู่ไกลเกินเอื้อม บ้านแพงบวกดอกเบี้ยสูง 30%ของ Gen Z ล้มเลิกความคิดซื้อบ้านไปแล้ว ตลาดแรงงานขาปกติชะลอ บวกความกังวลเรื่อง Social Security หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้การศึกษากลับมากดทันหนักหลังสิ้นสุดมาตรการพักชำระ ความรู้สึกถูกทิ้งจากระบบทั้งการเงิน สังคม เช่น Dating App และมหาวิทยาลัย ไกลาสแกรอน นักเศรษฐศาสตร์ และผู้เขียนหนังสือ In This Economy สรุปว่าเมื่อไม่มีอนาคตให้ไล่ตามแล้ว คนรุ่นใหม่ก็เลือกที่จะพนันมันไปเลย ข้อมูลจาก University of Michigan ยังชี้ว่าคนอายุระหว่าง 18-34 ปี มีความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่ำที่สุดในปีนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการกลับด้านจากอดีต ไม่ใช่กลยุทธ์ถาวรแต่คือเดิมพันระยะสั้น แม้ว่าจะเสี่ยงแต่หลายคนก็ยังกันเงินบางส่วนไปลงทุนในกองทุนดัชนีหรือบัญชีออมทรัพย์ เจคอบแทบลานยอมรับว่าไม่ใช่วิถีที่ยั่งยืน มันช่วยกันเงินของผมในตอนนี้แหละ แต่สักวันผมจะเลิกและเก็บกำไรที่ได้ไว้ บทความนี้ชี้ว่า Financial Nihilism คืออาการของคนรุ่นใหม่ที่สิ้นหวังกับ American Dream แบบดั้งเดิม จึงเลือกลงทุนเสี่ยงสุดโต่งเพื่อหาทางลัดสู่ความมั่นคงที่จับต้องได้